นะอาทุกทุกท่านด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไมค์ครับนะคะ อยู่กับ koya คนเดิมเพิ่มเติมคือไมค์ครับนะคะ
แล้วก็กลับตอนนี้ได้ก็แต่เดี๋ยวตอนนี้ก็คอยโหลดอยู่นะครับ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ วันนี้นะคะ เราสองคนจะมาเล่นไมค์ครับนะคะ วันนี้เราจะมาแกล้งคนกันนะคะ
แต่ชีวิตจริงนะครับ
นะคะ วันนี้นะคะ
ชีวิต
เราไม่มีงานทำนะคะ ก็ของตอนเลสตอนนี้กำลังโหลดอยู่ใช่ไหมตอนเลส
ครับ
ใช่ใช่ถ้าอย่างนั้นระหว่างรอคุณตอเลสจิ๋วไปอันนั้นก็ตัดไม้พังตอเลสเมื่อไหร่จะเข้าอ่ะ
ไม่เข้าเลย
โหลดช้าเน็ตกากเข้าใจหน่อย
แล้วก็เอาไปไฟบ้านนี้
ไม่เอาเล่นไม่ได้เล่นด้วยกันไม่ได้ค่ะ ถ้าคนละ Wi-Fi ต้อง Wi-Fi เดียวกันเข้าใจ
อ้าวพี่ยังไม่เอาไปไฟ
ก็พี่ไม่รู้รหัสอ่ะ
เอามาพี่
ไม่เอาแกไปมั่ว
นู่นรหัสตรงนู้นหน้ากระจก
เออ
ไหนวะ กระจกไหน เออช่างเถอะค่อยเอา
บ้านนี้โอ้บ้านนี้ไปไฟ
เออของตัวเล่นนะคะขออนุญาตตัดไปตอนไอ้นูก็เร็ว เออพี่เผื่อไปหยุดอ่ะโอเคนะคะ มาต่อกันนะคะ พอดี เมื่อกี้นะคะตอนเล่นอยู่ไหนอ่ะ
โอ้ย
อยู่แถวหลังเขาใช่ไหม
เออ
โอเคพี่เห็นแล้ว ตอนนี้ก็ได้เห็นเด็กซนๆคนหนึ่งนะคะ
มาเดี๋ยว
แล้วก็จะมาแข่ง
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
อย่าออกจากเซิร์ฟไอเลส
ไม่จะลุกไปนี่
นะคะ
ไม่ออกจริง
แล้วก็อยู่กับคนกากเหมือนเดิม คือคุณเลี้ยงที่กากกากนะคะ สร้างบ้านกระจอกกระจอย
ไปอยู่ไหนครับ
ฉันก็อยู่แถวจุดเกิดไอเลส พี่เอาเอาบล็อกมาเออ พี่จะด่าว่าบล็อกไม้ไม่ได้ตัวนี้
ไปนะ
โอเค นะคะมาต่อกันเลยนะคะเบาๆหน่อย
อันนี้ก็ย่า
นะคะ ตอนนี้เราก็
ของพี่ก็ย่าตัดต้นไม้อยู่
มาตัด
ตรงไหนอ่ะ
กรุณาเบาๆเสียงกันหน่อยนะครับ
ตรงไหนพี่อยากขอดูก่อน
นี่ไงก็ตกแก่นี่นี่นี่เห็นเปล่าเห็นเปล่า หน้ามันเขี้ยวเอ้ยนี่ไงพี่เห็นป้ายชื่อแกอะ มันตาฝาดอะ
ไหน
ก็ช่างมันเถอะมันมองไม่เห็นก็ช่างมัน
ไอ้ก็ขอดูก่อน
มาต่อกันเลยนะคะ นี่ลามะสวยมาก อุ้ยอยากไปนอนกอดจุง
ไอ้ที่ยีราฟอ่ะ
นี่ไงฉันอยู่หลังแก แกไม่เห็นหรอกแกที่อยู่ แกที่
อ่ะ
หันหลังมาหันหลังมา
ไปเร็วไปเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไป
เฮ้ยตอนแรก
เอ อ
พี่ไม่ได้ตีทีพี่อยู่นิ่งๆอยู่ดู ดูพี่อยู่นิ่งอีบ้องเลย
ไป
แล้วแกเงยคออะไรแต่ตรงนั้นอ่ะไอ้ตัวเล็กนี่นี่นี่ดูเลยดูเลย
ทุบทำไม
พี่อยู่นิ่งเออพี่อยู่นิ่งนี่ เห็นไหมพี่อยู่นิ่งอยู่นี่ พี่ถือให้แกอยู่ดู อืมเป็นไรเรา
ที่กลับหน้า
แล้วพี่ไม่ได้ทำอ่ะ
เออไปตัดไม้กันดีกว่าไป
เออไปไอ้คนกา ไปไหนแกเห็นแกยืนนิ่งๆอยู่นี่ ก็มันมีระบบผิดพลาดนิดหน่อยนะคะ ไอ้เลส
พี่จะไปไหนดีไปอืมไปตัดไม้เลยตัดไม่ได้เลย
พี่ตามแกไม่ได้อ่ะแกอยู่นิ่งเกินเบอเอาตอนเลสดูดิเห็นไหมพี่ก็อยู่นิ่งแกก็อยู่นิ่งนี่ดู โอเคนะคะขอไปแก้ปัญหาตรงนี้ก่อน
เออไป เก็บได้แล้ว
ไหนไปไม่ได้เห็นไหม
ตอนนี้เราต้องไปได้วะ
ไหน
ฮะ
ทุบแต่พี่ไม่เจ็บทุบดิ นี่ดูนี่ตอนเล่นทุบทุบไปทุบไป อ่ะ
มันก็ไปเรื่อยๆ
เฮ้ย คุณคุณคะ
ตายแล้ว
โอเคนะคะขออนุญาตไปโอเคนะคะมาต่อกันเลยเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีตอนเล่นอยู่แถวไหนอ๋อ
นี่เดี๋ยวนี้ไง
แถวภูเขาเปล่า
เออ
อยู่ยืนอยู่ไหมเออ
มาวิ่งอยู่เนี่ย
เออตอนเล่นรอพี่ด้วยอยู่แถวนั้นก่อน
มาอยู่ในช่องนี้ไง
ไอตอนเล่นเอาไม้พี่มา
อะไร
ไม้ไม้
ไม่อะไร
ไม้ที่พี่ให้อ่ะไม้ที่พี่แกฆ่าพี่แล้วแก แล้วมัน drop อ่ะ ไม่เป็นไรเอาไม่มีอีกเหรอโอ้ช่างเถอะ
ไม่เอา
เปล่าเปล่า
เช้าไม่เอาไหม
เออเอาอะไรไม่เอาได้ไงอ่ะ
เอา
เออมาเอามาเอามาไอพี่
เอามา
ลงมาลงมาเอามาเอามา
เอา
ไหนมานี่สิพี่โดดพี่กระโดดอยู่เนี่ย อะไรวะ
เอาไปเอา
ไหนตีใคร
เอาไป
ตีใคร
แล้วเอาแบบไหน
แล้วนี่
แล้วเอาแบบไหน
นี่ไงมานี่มานี่เอาแบบยังไม่แปรรูปอะโยนมาโยนมากดกดกดอันนึงค้างไว้อะแล้วอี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  แกกดค้างไว้นะกดค้างไว้ที่อันช่องที่แกไอ้นั้นอะกดค้างมาเลย อีเลเดอ ก็น้องเล่นไม่เป็นนะครับ
เออหัวขาดก็ไม่หัวขาด
เฮ้ยจริงดิ จริง
เฮ้ย ไปทำ
อะไรพี่ตัดไม้อยู่ เป็นไรลาว
ทำไมเฮ้ยพี่เรียกคนขาด
เอาพี่ดีก็ตีใครอ่ะ
อีกเรื่องแรกเลย
ตีพี่เหรอ ตีพี่ไม่ได้เว้ย ช่วยกันตัดไม้ดีกว่าปะ ไอ้เล่จะตี ไอ้ตอนเล่เออแล้วมันตีได้แล้ว
ได้อะ นะ
เออ ขอตีแกกลับนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเออตอนเล่นเก็บบล็อกไม้พี่หน่อยดิ เล่พอแล้ว
เฮ้ยพี่โกย
ขวัญได้ขวัญมานะพี่ เดี๋ยว
ไป
เอ้ยเราพี่ด้วยเราพี่ด้วย ไปสร้างบ้านไปตอนเล่นไป
ไปไหนไปอ่ะ
แกตา ตามแกไง ตามคนกากหมูอ่ะ ผจญภัยดีกว่านะตอนเล่นนะ
เออตามข้ามาแล้วตามคนทำ
ตามมานี่ตามพี่มา
ทำไมไม่ต้องตามพี่โอย่าไปอ่ะ
เออแยกทางกันนะ ใครไปทางใครทางมันโอเคไหม แล้วตามมา ขอโทษด้วยนะครับพอดีน้องเล่นไม่ค่อยถนัดนะ ใช่ไหม อืม
ไม่ใช่เล่นอะไรละ
โอเคตามมาตามมาตามพี่ทันไหม
เนี่ยตามข้างหลังมาอยู่นี่
เออตามมาเร็วๆก็แล้วกันขี้เกียจเดิน ขี้เกียจกระโดด
เอ้ยช้าๆป่ะ
เฮ้ยมันต้องพูดว่าตามมาทันติดติด
ตั้งก่อนนั่นนะ เราขอไปขี้ก่อน
เร็วเร็ว ไม่เดินไปพาเว้ยไม่สน
เอาช้าๆแล้ว
ไปเจอกันที่ทะเลทรายก็แล้วกัน
แล้วทะเลทรายอยู่ไหน
แกอยู่ตรงไหนเลส
เออเดินเออเดินมาเดิน
ไอ้ตอเลสอยู่ดิ เฮ้ยเดินตรงมา มานี่ น้องมันเบ้อๆหน่อยนะครับขอประทานอภัยด้วยนะ ตามมาเห็นยัง
ไม่เห็นเลยเห็นละ
ตามมาเร็ว
ติดดี
อย่าตีพี่จะตายอยู่แล้ว
แล้วไปโกย่าไอ้นั้นเบิกไม่คอยเลย
อะไร แล้วแกบอกว่าเออไปอึก่อนหนีคิดได้ไง
เอาไปเลย
โอ้ยเออไปอยู่ที่ทะเลทรายไหมตอนเล็ก
เออสร้างวันจะทำ
ตามมายัง
ไม่ตามมาทีอยู่หลังเขา
เฮ้ย ตามมานี่ มานี่
อีไม่คอยเลยก็ดี
เฮ้ยเอ้ยตอนเล็กอย่าตีพี่ โอ้ยอย่าให้ฉันมีสติ๊กนะฉันจะฆ่าแกเออตอนเล็กตอนเล็กมีเนื้อให้เหลือบ้างไหมให้พี่หน่อยพี่จะตายแล้วตอนนี้ตามมาให้ทัน
หาสติ๊กอะไรกัน
เฮ้ยตามมา ตามมายังค่ะ
ว้าวเร็วๆจัง
โอเคตามมาตามมา
ช้าดีนัก
วันนี้นะคะเราจะมาแกล้งน้องนะ
ช้าดีนัก อุ้ยพี่ยทำไมพี่เร็วๆจัง
อะไร ก็พี่กดสองครั้งเร็วๆไง เคก็ทำได้มาอยู่เมืองมาตอนเล็กมา มาอยู่ในเมืองนี้มานี่พี่เจอเมืองนี้มานี่
ในเมือง
แกอยู่ไหนอันตอนเล็ก
เนี่ยเดินตามไม่ได้
เออ รอให้เด็กนั้นมาก่อน
ในเมืองเอาไปแล้ว
แล้วแกอยู่ไหนอ่ะ
ข้างล่างเนี่ย
ตามมานี่
ขึ้นอยู่
เอาลงไป
ลงไปอ่ะโอเค
เมืองเล็กเว้ย เมืองไหนดี เล็ก เอาเอาเอาแล้วเดินไปไหนแกอ่ะเล็ก แล้วพี่ไม่ได้ตีกันนี่ อุ้ยไอเล็กเลือดพี่เหลือสองเมตรแล้วดิ โอเคโอเคไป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 ดีไป เออไปตามมานี้
ไม่เอากูก่อน
แกตายไหม
ทำบ้านก่อน
เฮ้ยยังหวงบ้านอยู่
โอ้ยอย่าเชื่อพี่โกย่าพี่โกย่าเดี๋ยวพี่โกย่าพาตาย
มานี่ตามมา
โอเคเดี๋ยวขอวางบล็อกก่อนนะ
เฮ้ยช้า โอ้วันนี้เราคงจะต้องตายกันแน่ๆนะคะโอเคนะ ขุดอยู่ขุดได้อยู่ ไม่ไม่มันขุดนี่พี่ช่วยขุดอยู่นี่ ไม่ตายที่ไม่ตายที่พี่ขุดอยู่
บอได้ยินเหมือนคือฟังเด็ก
โอเคไปที่อื่นแล้ว
ก็ใครพี่โกย่าไม่พี่พี่บอกว่าอย่าเชื่อพี่โกย่าสร้างบ้านก่อน
เอ๊ะเอ๊ะ สะใจ
ต้องเชื่อพี่โกย่าแล้ว
โอเค โอเคพี่ขอโทษพี่ขอโทษ
เช้าแล้ว
อยู่บน
ไปใส่ชุดอาบน้ำไปอาบน้ำเอ้ยเอ้ยใส่แล้ว
โอ้โคตรสะใจอ่ะ
ไปเตรียมพาเลทก่อน ใส่
ตอนแรกคำแล้วคำแล้วขุดดินอยู่ไหม
ไม่
แล้วแกจะอยู่ไหนอ่ะ
แอบอยู่นี่ไง
เดี๋ยวพี่ไปช่วยเอาไหม
เอามาเลย
เออ
แต่ใครก็จะตีเธอให้ตาย
มามามา
อืมเห็นพี่ยัง
ผีแบบ
ซอมบี้มา
ก็มันต้องมา
ซอมบี้อ่ะ
ก็มันมา
ใส่ชุบไปหน่อยชุบ
ไอตัวเล็กตีไปก่อนแหละ
ไม่เอา
เฮ้มันไม่ได้ฆ่าแกหรอฮะ
มา
เฮ้ย เราอยู่คนละที่กันอีกไอ้เล่ได้เห็นไหม เดินหมดสัว
นี่เราฆ่าซอมบี้อยู่นี่ซอมบี้เข้าน้ำอยู่นี่
แล้วแกอยู่ไหนอะเลสเดี๋ยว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 แกอยู่ไหนแกอยู่ไหน เอ้ยแกอยู่ในน้ำนี้เหรอเอ้าเออทำไมอยู่คนละที่กันวะเอ้า ไอ้เลส เลสเลสเลสของพี่เดินไม่ได้อะอยู่ๆเด้ง
คอปเปอร์มาด้วย
เด้งออกโดนเตะออกสมน้ำหน้า โอเคค่ะ
เฮ้ย
แล้วของใบบัวเราเหรอวันนี้เอากลับบ้าน
โอ้ซอมบี้มาเยอะเลย
เดี๋ยวพี่เข้าใหม่เดี๋ยวพี่เข้าใหม่ สะใจไว้เมื่อกี้ เอามาเดี๋ยวพี่ช่วยนะ
เสร็จแล้วล่ะ
โอเคเปล่า
แม่ลุ่นลูกไปเลยโอ้ได้ซอมบี้สองตัวแล้วรถถึงตากินแล้ว
รถหนูไม่ใช่รถ ตา
นี่เข็มขัดของไม่มีการชุบ
มันไม่ตายอ่ะ
โอเค
เตอร์
ขอตัดก็แล้วกันตาย
ตายแล้ว
ไปละค่ะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดอะไรนะตอนเล่นไอเล่นกดไลค์อีก ไอเล่นกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจนำคลิปต่อๆไปนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่เป็นการแจ้งเตือนนะคะสำหรับวันนี้ไปละค่ะ
เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ย
see you bye.